พี่มาก
นี่ฉันอุตส่าห์เอาของมาให้แม่นาคนะ
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อยแม่นาค
ปล่อยฉันอย่างนี้นะ
นับจากนี้อีกเจ็ดวัน เรือนหอหลังใหม่ของเราจะสร้างเสร็จ เรามาเป็นผัวเมียกันนะ
ใจ จะขาดร้อนร้อนอยากจะถอนดวงจิต
แม่นาค เป็นอันใดหรือ โอ้นาคเอ็งเจ็บท้องหรือรีบไปตามยายจันเร็ว ไหวไหมเจ้าแม่
ไหวจะยาย ไป
พี่มาก พี่มากจ๋า
จะรีบไปไหนจ๊ะพี่
ไม่เห็นมี
เป็นยังไงล่ะ วิธีการ ใช้ผีเข้าโป้ง
ปล้นเขากิน
นี่พี่แม่นาค
นางคนนี้เหรอ ผีแม่นาค
ใช่เดี๋ยวสิเฮ้ย
ไปให้พ้น และอย่ามายุ่งกับร่างของข้าอีก
ผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นเมียของเจ้า หากเจ้าไม่ยินยอมอาตมาก็ช่วยไม่ได้หรอก จะยอมให้อาตมาเลยช่วยหรือไม่ล่ะ
ช่วยฉันด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ฉันจะขอเจาะเอาเศษกระดูกที่หน้าผาก ของแม่นาค ไปทำเป็นปั้นเหน่งฉันต้องการให้ดวงวิญญาณของแม่นาคเนี่ยอยู่อย่างสงบ เมื่อถึงกาลเวลาจะต้องไปผุดไปเกิดตามกฎแห่งกรรม ปั้นเหน่งที่เกิดขึ้น จะระงับมิให้ผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ย มาทำลายศพของแม่นาคอีกตลอดกาล
ดวงจิต
ค่ำคืนนี้ ฟ้ามืดมัวมน ดวงจันทร์ซ่อน